สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับเหมียวที่ K usedcar เช่นเคยค่ะ และวันนี้นะคะเหมียวก็ได้มาส่งมอบรถสวยๆให้กับคุณลูกค้านะคะ นี่เลยค่ะ พบกับคันนี้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็น ISUZU D Max ตัว Spec Cab นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดห้า เป็นตัว S นะคะ โมเดลปี สองพันสิบสี่ นะคะ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ และพิเศษสุดๆนะคะ คันนี้ค่ะ ลูกค้าไม่เคยมีเครดิตมาก่อนนะคะ สามารถจัดฟรีดาวน์กับเราได้เลยนะคะ คุ้มสุดคุ้มจริงๆค่ะ ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปส่งมอบรถสวยๆให้กับคุณลูกค้ากันเลยค่ะ เอาค่ะทุกคนเดี๋ยวกาช่วงนี้ก็ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานสักนิดนึงนะคะ พอดีพอคนบ้านเดียวกันนะคะเนาะ สวัสดีค่ะพี่สมพงษ์สวัสดีค่ะขอสัมภาษณ์สอบถามความรู้สึกแน่ค่ะ
สวัสดีครับผม
เป็นตั้งใดได้รับรถแล้ว
การรู้สึก
ดีใจบ่
ดีใจครับผม
ดีใจเนาะค่ะเนาะเป็นใดรถงามบ่ค่ะถึงใจบ่
ครับ ถูกใจครับ ถูกใจงาม
ค่ะ และที่สำคัญเด้อค่ะพี่น้อง เคสของพี่สมพงษ์ค่ะ จัดฟรีดาวน์เลยพร้อมนะคะ จัดกับธนาคารเกียรตินาคินค่ะ เอกสารยุ่งยากปะค่ะพี่
บอกครับผม
เอกสารง่ายๆเลยเนาะผ่านได้ฉลุยฉลุยเลยเนาะค่ะอ่าพี่สมพงษ์บ่มีเครดิตมาก่อนนะคะ แล้วที่เต็นท์ของเฮาค่ะก็สามารถที่จะดันเคสให้ลูกค้าจัดฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ได้รถงามๆจังสี่นะคะจังใดเนาะก็ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สมพงษ์นะคะอ่าที่แบบมาให้ความไว้วางใจนะคะ
ครับ
มาซื้อรถกับเฮาเนาะ
ครับ
อยากจะบอกว่าพี่สมพงษ์เนี่ยเอาไอติมมาเลี้ยงเฮาพร้อมค่ะ สุดยอดเลยค่ะนะคะจังใดก็ขอให้อ่าเดินทางปลอดภัยเนาะค่ะเนาะขอให้ร่ำรวยเฮงๆเนาะค่ะเนาะ
ครับสาธุ
นะคะ หากผู้ใดสนใจรถงามๆรถอ่าออกรถฟรีดาวน์แบบนี้นะคะ สามารถที่จะเข้ามาเบิงรถได้ที่เต็นท์ K usedcar ของเขาได้เลยนะคะจังใดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเขาให้นำเลยด้วยค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ
Don't that's why, why, don't be shy, shy, shy. La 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 la. People say I'm not gonna change, not gonna.